ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หมอลำเดชาน้อย มาพ้อดอกคูณพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นดอกคูณไหม นี่ครับพี่น้องครับ ดอกคูณนะครับ ซึ่ง ต้นนี้ เพื่อนๆเขายังไม่มีดอก แต่ว่าต้นนี้มีดอกคูณแล้วครับ หมอลำเดชาน้อยเห็น เอ้า คือแปลกแท้ ดอกคูณคือจังบ่ทันถึงยามออกดอก ดอกคูณคือออกดอกแล้ว โอ้ย หมอลำเดชาน้อยเห็นกับมาเก็บภาพสวยๆงามๆ คลิปสวยๆงามๆฝากท่านผู้ชมเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ดอกคูณก็ยังไม่ออกดอกนะครับ แต่ว่าต้นนี้เขาออกดอกแล้ว หมอลำเดชาน้อยก็เลยมาเก็บภาพสวยๆนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ไม่คิดว่าจะมีดอกคูณตอนนี้นะครับโอ้สวยงามมาก มองยังไงก็สวยครับดอกคูณครับ เป็นสีเหลืองอร่ามงามตานะครับ ดอกคูณ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด love กด Subscribe ให้หมอลำเดชาน้อย พอได้เก็บคลิปสวยๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ